เมียกับผัวไผสิหมานกว่ากัน คันผัวใส่หมานเมียนอนนอก โอ้ เบิ่งพี่น้องสิลีนการอยู่บ่ เบิ่งท่าเหยียบหมองรูปหมองใส่นี่ก็ลงทุนขาเขียแตกตายไปตัวนึง <laughs> อืมปลาลูกคอก มันแล้วพี่น้องมันแล้ว หลังจากมาแต่ยามเบ็ดพี่น้อง
ป้าคือใหญ่แท้
เอาเขียแตกใส่ไว้
โอ้ ปลาคอเลี้ยงลูก
เขียแตกใส่ไว้นะฮะนะแม่นติบ่แม่น ถ้าพอเลี้ยงลูกพื้นท้องมันสีดำพอเลี้ยงลูกพื้นท้องมันบ่ได้เป็นอันนี้ มาได้กินข้าวเช้ากันพี่น้อง
กำลัง
ไปเซเบสในจ้างขนมบ่เอา
สบายดีทุกคน วันนี้เราสิพากันไปใส่เบ็ด <laughs>
หอบลูกหอบเต่า หาเซเบส สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามมื้อแลงพี่น้อง มื้อนี้พอกันอยู่บ้าน สิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดกบพี่น้องมายามเบิ่งกบบ้าน แม่นางกิ่งก่อนว่าสิใหญ่กว่ากบบ้านเฮาบ่หรือว่า แห้งสิน้อยกว่าหรือว่าสิส่ำกันพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปล่านำกันพี่น้อง ไปล่ากบอีก มื้อนี้ใส่บ่ได้ไกลเรือนเจ้าของปานใดพี่น้อง ยามไปยามมันจะบ่ยาก มื้อนี้เอาลูกเอาเมียไปนำ หวังว่าสิบ่พ้อกบน้อย กิ่ง แต่ว่ากบน้อยคือกิ่งไปจัก เดี๋ยวเราสิใส่อยู่นี่ลังหนึ่ง มัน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  นี่ ไป เฮ็ดหยังกิ่ง ฮะ กิ่งสิมานอยู่บ่กิ่ง
อื้อขอทำบ่ได้
ตอบน้ำบ่ได้บ่ลูก มา อยากได้เบ็ด ดี
ถึกรถทันที
บ่แม่นหนทาง มันอยู่ริมทางกบใหญ่มันมาเผา
ท่านี่นะถึกแน่นอน
ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ยมองมันต่ำมันบ่ขึ้นจะขึ้นมองมันสูง เอาแขนเดียวก็ได้บ่ลูกบ่เจ็บแขนบ่ ไป
เด้ใส่แถวนี้ เขาไปไหน ฮะ
กบเฒ่าเอ้ยมาเด้อ <laughs> กิ่งหัวขวัญ กิ่ง เอิ้นกบใหญ่นะกิ่ง บ่ มื้อนี้น้องทรายมานำ นี่ วิธีใส่กบใหญ่ เนาะกิ่งเนาะ ถ่ายเบิ่งกิ่งใกล้ๆเนี่ย ถ่ายเบิ่งหน้ากิ่งใกล้ๆเนี่ย มานอยู่บ่กิ่งหลังนี้มานเยอะ ไป กิ่งเอ้ยมาเด้อกิ่งเอ้ย กิ่ง กิ่งมาเด้อกิ่ง ได้ไปแต่ตอนใส่นี่แหละนางกิ่งนะมาตอนยามเพิ่นบ่ได้ไปดอกพี่น้องเพิ่นตื่นสวย คืออยู่บ่พี่น้อง คืออยู่บ่สูตรนี้ เป็นตาสิได้อยู่บ่เอาว่าคันกบหลายนั่นจังได๋มันก็ถือคือเก่า คันบ่มีกบนี่สิใส่แนวใดก็บ่ถืออีแม่ไปปลาแล้วไปเด้อไปเด้อ ไปไป เอาเบิ่งสูตรเมียเอาใส่พี่น้อง โอ้ สูตรเจ้าบ้านเขาใส่เขาใส่จังซี่เนาะ
ใส่นั่นได้จ้ะ
หึ
บ้านค่อยเคยใส่นั่นนี่
คือกันนั่นแหละหากอยากเว้าซื่อๆจะเกาะนั่นนี่บ่
โดย
เกาะแอวมานำ
ก้อย กระเดือน
คืออยู่บ่กิ่ง ฮะ คืออยู่บ่สูตรนี้ มาลุ้นเบิ่งมื้อแลงพี่น้องมื้อนี้เบ็ดหน่อยๆเองเด้เบ็ด ซาวแปดหลังนี่แหละประมาณนี้ ตอนมันห้องก็ห้องหลายอยู่กบแถวนี้นะ แต่ว่าตอนนี้จักสิมีหรือบ่ ใส่ไกลๆเฮือนนี่แหละพี่น้องหากินบ่ไกลบ้าน ไปย่างลูกย่างกำลังอีแม่ไป
ไอ้ก็ใส่ที่เด้อ เบ็ดมาเลย กลับกลับ
ไปคนละคันที นี่ไปทางนี้
เออ
โค้งไปนะมองนกบินไปนะซื้อเลย
ค่ะ
ผู้ พี่น้องเจอได้บ่พี่น้องทุ่งนาตัวนี้นะทุ่งนาที่เฮาบินโดรนแหละมันเป็นอันไร่นาเพียงกันหลายๆเด้พี่น้องงามทุ่งนาอยู่นี่นะเบิ่งวิวจากมุมสูงนะเพราะว่าไร่นาน่ะเพิ่นจัดเป็นระเบียบพี่น้องเฮาก็ยังบ่เคยเห็นไร่นาบ่อนใดที่ว่าเพิ่นจัดเป็นระเบียบแบบนี้พี่น้องอันนี้เฮาบินโดรนขึ้นไปแล้วเบิ่งภาพมุมสูงนะโอ้เป็นระเบียบแฮงอีหลีอยากคืออันเจ้าของนาเพิ่นเรียนอันวิศวกรมานี่เที่ยงคักอีหลีพี่น้องได้มุมได้องศา <laughs> เฮาก็บ่เคยเห็นคือกันทุ่งนาแบบนี้นะ เดี๋ยวอันไปเบิ่งภาพมุมสูงนำกันพี่น้อง นี่ สาวจะไปไส เบิ่งพี่น้องสิลีนการอยู่บ่ เบิ่งท่าเหยียบหมองรูปหมองใส่นี่ก็ลงทุนขาเขียแตกตายไปตัวหนึ่ง <laughs> สังหารเขียดตัวหนึ่งแล้วตายคักอีหลี <laughs> บ่เป็นตาอยากหัวอีหลีเนาะ ไปใส่อีกจักหลังสองหลังแล้วพาลูกเมื่อ
โอ้ย โดย ปะไปทางไหน
ไปยัง เว้าต่อหน้ากล้องนะโดยโดยเว้าลับหลังกล้องนะมาให้ไวแน่เฮ็ดหยังอยู่ คือบ่เอาลูกคือบ่นึ่งข้าว เว้าหยอกซื่อเด้อพี่น้อง <laughs> ไปไปไป ใส่อีกหลังสุดท้ายพาลูกเมื่อ จักหน่อยกบมันสิดับ เจ้าใส่หมานโพด
ไปที่กลางถูกบ่
ยันจะลิ้นการ บ่ได้เหยียบเขียดตายอีกติ จักโหดบ่โหด ใส่เบ็ดจนเหยียบเขียดตาย อ่าเล่เบ็ดจะเบิดแล้วเลยนะ ผ้าเหลือมมามาบอยู่พี่น้องทางหลัง
เละใส่ที่ได้เลย
ผ้าเหลือมแม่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 อยู่หัก
คันหนึ่งนะสอง
หักพ้นบ่ตก
สองคัน
คันหนึ่งหรือสองคัน ว่าได้วะ
คันหน้าหนึ่งนะสองคันเบ็ด
เออสองหลังเนาะ
มันมัน กบใหญ่เอ้ยมากินเด้อ
มันบ่มันก็เว้าเอาเองเนาะ พอมีกำลังใจ ถ้ารุ่นเบิ่งมื้อแลงพู้นแหละพี่น้องของผู้ใดสิมานคันบ่ถูกพอคนนี่บ่ต้องกู้มื้ออื่นเช้านะ ปาไว้คือเก่า
ปลาเลย ปะ
ไปเอาอีกหลังหนึ่งเอาใส่อีกหลังหนึ่งกระเทินเลย นี่นี่ทางหลังนี่
ไป
ทางนี้คักกว่า
ฮะ เอาหัวน่ะ
เบิดเบ็ดแล้วแหละ
นี่บ่
ลูกเลย ลูกตรงนาคนเอาอีกหลังหนึ่งหมอง ตั้งแต่เอาลูก <laughs> ลูกนบ่มาแล้วพี่น้อง ยืนหลินอยู่ตรงนาเลยบ่ได้สนใจว่าพ่อแม่ไปไส
ชมวิว เบ็ดคือคมเด้อเนาะเบ็ดใหม่
เบ็ดใหม่ เบ็ดเก่าเอียนเอาไปเบิดแล้ว ใส่ใหม่
ก็ขาซ้ายนี้
อืม
ใส่ต่ำๆไว้เพื่อกบหน่อย
มันมัน เพื่อกบหน่อยบ่ บ่ได้เพื่อกระปูติ <laughs> ไปบัดนี้ไปเอาลูก
ไปเลยเด้อทุกคน
บอก
บ๊ายบาย
พอกันมื้อแลงพี่น้อง เมื่อแล้วพี่น้องใส่บ่ได้ไกลเฮือนเจ้าของปานใด ย่างเมื่อแป๊บเดียวก็ฮอด สำบายใส่อยู่แถวแคมป์เฮือน <laughs> แล้วปกติแล้วมันต้องได้เมื่อใส่อยู่บ้านเนาะขี่รถเมื่อ มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็ถือว่ายากเติบอยู่อันนี้ใส่อยู่ แคมป์เฮือนผู้เจ้าสำบาย ไปทุกคนบัดนี้เมื่อแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งยามมื้อแลงพี่น้องสิมานอยู่บ่ ตอนแลงมาเยืองประมาณ เจ็ดโมงนี่แหละพี่น้องมาเจ็ดโมงกับเมื่อก็ประมาณแปดโมงแหละแต่ว่ามื้ออื่นเช้าต้องมายามแต่เช้าเนาะเพราะว่าใกล้บ้านคือจั่งซี้นั่น เป็ดไก่ก็หลาย ที่สำคัญก็คือบ่แม่นเป็ดตัวเองไก่ตัวเองเป็นไก่เขาเจ้า คันถูกนี่มีเรื่อง <laughs> ไปทุกคน ถูกแล้วพี่น้องว่าในคำซ้ำเบ็ดน้องทรายใส่นำกันนะ นี่ตัวนี้ก็ถูกพี่น้องเต้นย่องแย่งย่องแย่งย่องแย่งอยู่ตัวประมาณส่ำเขียดโม่นี่แหละ สบายดียามมื้อแลงพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว หามายามเบิ่งเบ็ดพี่น้องสิมานอยู่บ่ <laughs> มาลุ้นเบิ่งนำกัน ลูกกับเมียบ่ได้มานำมันกลางคืนมายากตอนแรกเขาว่าสิมานำแหละ แต่เราบ่ให้มา <laughs> กลางคืนมันยากพี่น้องมื้ออื่นเช้าจั่งยามพร้อมกัน มากับน้องชาย ได้แล้วพี่น้อง
ว้าวต่อ กบใหญ่ก็ได้
ได้แล้วพี่น้องตัวแรกเอาหนังสติ๊กยิงเอา <laughs> มันบ่อยู่เลยมันเต้นมันกำลังสิมากินนั่นกบเออมันกำลังสิมากินขี้กระเดือน แต่มันบ่กินจักเทื่อ
ใหญ่แท้
อืมปลาลูกคอก ก็น้องหลายเรียงลูกมันเนาะ อ๋อ หลายเลย มาเบิ่งหมองเขาใส่เซ็งกันนี่เลย มองให้แล้วเขาใส่เซ็งกัน มีปลาไปจัก
แล้ว
ขุนพ้นเนาะ โอ้เบ็ดเละถือของอาจถือตัวใหญ่โอ้ ของอาจถือตัวใหญ่เด็ดเลย <laughs> ของเละนะถือแต่เว้นคนนี้นะ มันแล้วพี่น้องมันแล้ว ใส่ไก่ๆกันหนึ่งเนาะของเละนะกบหน่อยกินก่อน เร็วกว่าถือ นี่ ซ้ำนี่นะที่ว่าโอเคอยู่พี่น้องกบปีนี้แล้วแต่ว่า มันก็ค่อนข้างใหญ่แล้ว มันจะ ใหญ่กว่ากบบ้านเฮาอยู่ <laughs> หักขามันแล้ว ประมาณซ้ำนี้ ซ้ำนี้ที่ว่าใหญ่
ไป
ครับ เอาปลดไว้ก่อนไปก่อนเลย
ด้วยไอ้ที่
เป็นไง
พักคนยัง
ร้อน โอ้ย เอาลองทรายถือพี่น้อง ซ้ำนี่นะประมาณ โตซ้ำกันกับกบบ้านเฮา
อาโกย
ซ้ำเขียนโม่
คือกระดอกกระเดี่ยแท้เนาะ
<laughs>
โอ้ย
เอาแล้วนะใครใครก็มันบ่ถือ
แก๊ก แก๊กนี่
<laughs> ป้ากี่กระเดือนยังหลายเลย ไอ้ในยังขี่กระเดือนเบิด
แก๊ก
ถ้ามันนั่นบ่ถือแล้วมื้ออื่นนะใส่ทั้งไม้เนาะ
อ่ะ ไปเลยนั่น
เอามาเอามาบ่ไป
โอ้ยกบหูเนาะ
โหดเลยหากระย่างไปตรงใดนี่ถือแล้ว มากินแล้วนี่หากระใส่ไปตั้งนาทีเลยหานาทีเนาะ
อืม
กบหน่อยมันกินไว้ ตายแล้วก็จะขี่กระเดือน สบายดีตอนเช้าพี่น้องสบายดีทุกคน หลังจากเฮาใส่เบ็ดเลี้ยงเบ็ดแล้วพี่น้องตอนเช้าเฮาสิมายามมาลุ้นเบิ่งว่ามันสิถึก ส่ำกลางคืนอยู่บ่เมื่อคืนนี่ได้สองโตถือว่าโอเคอยู่กับเบ็ดน้อยพี่น้องเฮาเบิ่งตอนเช้าตอนเช้าจักสิได้หรือบ่นางกิ่งกับแม่บ่ได้ไปซ้ำ นางกิ่งก็นอนบ่ทันตื่นส่วนว่าแม่เพิ่นน่ะเจ็บแขวเจ็บแขวจั่งซี้นอนเฮ็ดจั่งซี้ <laughs> สงสัยแขวอันเล่มที่ซาวปง ไปพี่น้องไปลุ้นเบิ่งเบ็ดนำกันพี่น้อง เบิ่งยามมื้อเช้าอากาศดีเด้อพี่น้องยามมื้อเช้าก็ ครึ้มมีขี้เมฆหลายเติบ โอ้ถึกเลย <laughs> ถือกบหน่อยบ่ มากับอันน้องซ้ายพี่น้อง เป็นญาติพี่น้องทางเมีย ถือกบหน่อย ประมาณสามเจ็ดโม ถือกี่บ่หลังแคมทางถือเสย <laughs> ถือเสยเลย ถือแต่กบน้อย ถือกบน้อยพี่น้องเอ้ย นี่หลังแรกหลังแรกถือเลย หลังแรกพุละโต เด้หลังที่สองเขาก็ถือพี่น้องสั่นเอาดูหมด โอ้โหจะถือตัวหน่อยแท้
นะ
<laughs> มันหน่อย เดี๋ยวมันตกออก ก็หน่อยแท้หน่อยสนิทก็กิน โอ้ยหน่อยลิหากมันตายแล้วพี่น้องเดี๋ยวห้าจะเอาคือเขายังกินได้อยู่มันได้เน่าตายเมื่อคืนนี้ <laughs> หักหน่อยลีร้อนเนาะ เห็ดล้านแบบนี้มันบ่กินพี่น้อง กลายเป็นระแวงซ้ำ บางบ่อนก็กินอยู่แต่ว่าบางบ่อนมันก็บ่กิน แต่ว่าบ้านเฮานี่บ่กินกบมัน เลเวลสูงแล้ว <laughs>
นี่ราคาไป
เอ๊ะถึกถึกแล้ว ตัวน้อยเนาะ ว่าบ่ถึกก็ถึกอยู่ได้หลังหนึ่ง
ขึ้นไป เนี่ยรุดเลย
รุดเลย
คุกเอาก็ได้
ครบเบิ่งดู พี่พี่ อืม อืม
มันหน่อยโพด
อืม ไปแล้วไปแล้ว
จันเช็ดนะ
บ่ทันทำพี่น้องหลุดไปซ้ำ กำลังสิเอา ตัวน้อยบ่
โอ้ยก็พอหานะ
เอออ้ายน่ะบ่จักได้ว่ามีเบ็ดอยู่นี่ เออ ถึงแล้วพี่น้อง กบแม่นางกิ่ง แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าไคแน่อยู่ ก็บ่น้อยปานใดแต่ส่ำนี้ ถึกเสยเบ็ดเมียเรา แล้ว แล้วเมื่อคืนนี้
นี่ไอ้ก้อนเลย
ถือกบตัวใหญ่ได้เมื่อคืนนี้ ตัวใหญ่เติบหั้นนะก็บ่ได้ใหญ่ลีลอดอกมันสามารถถือกบน้อย
ทำกบอยู่ใน
<laughs> ตัวน้อยนั่นเลยเนาะ พอดีปิ้งกินกับตำบักถั่ว
โอ้น้องอีกก้อนก็ถือ
หึ
น้องอีกก้อนถือน้องเละ
น้องเลดเด้ เรื่องเลดก็ถือคือกันยองๆอยู่
ก็สิคุณเจ๊ทำทลายเลย
ถือคือกันเละ นี่แต่ผู้ถือ
ป้าจังเลย
แต่เสียแต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง <laughs> ตัวน้อย
เบิ้ง
ตัวนี้แห้ง <laughs> มึงดูท้องมันนะ <laughs> คือท้องไข่เลย กบท้องไข่ ถือแต่บอลหกหกเนาะเราต้องไปหาใส่บอลหกหกเอา มีแต่กบตัวสำนี้พี่น้องแต่ก็หลายกว่ากบอยู่บ้านเราอยู่เลย กบอยู่ทางพี่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เห็นนั่นน้องๆคนใส่ทำหน่อยใส่กับแคนดี้ ได้กบปักใหญ่ๆใหญ่กว่าโอ่งมืออีก ประมาณ น่าน่าสิใหญ่สุดที่เคยได้ละจุเพิ่นว่า หักขาจนบ่อยากได้ถ่ายมาอ้างอ้าย <laughs>
แถวหน้าละ
เรือเบ็ดบ่หลายหลางปานใดพี่น้องอยู่พูอยู่ห้วยพุ่น น่าสิบ่ถึกปานใดตัวอยู่ห้วย อันนี้แฮงแตกหมดแดงกินอยู่ แถวทุ่งนามันบ่กินเนาะกบเนาะ บ่กินน้ำกลางไร่นา มันกินแต่แคมป่า ถึกอีกแล้วพี่น้อง ส่วนหลายมันสิกินอยู่ในหม้องหกๆเนาะนี่ มันมีป่ากูกระทันคือแบบนี้มันบ่กินกลางทุ่งนา เราต้องใส่บอนหกๆกบน่ะตัวบ่ใหญ่ปานใดพอดีปิ้ง กินกับตำบักถั่วหรือว่า ต้มป่น โตประมาณนี้แหละ <laughs> โตบ่ใหญ่ ไปเอาเลาะพยายามมือ คันเบ็ดก็แข็งแข็ง มันอันนี้ยาก
โอ้
ตัวบ่ใหญ่เนาะ ตัวบ่ใหญ่ น้อยใหญ่ก็ดีกว่ามันบ่ถือ กบบ่ทันได้ออกนมซ้ำ
คือดับเลย
บ่ดับ โอ้เละล้างหน้าก็ถือ
ไง
บ่บ่ใหญ่ <laughs> ก็ส่ำกันนั่นแหละสีดองๆดองๆ
กูล่าง
เราต้องมาใส่แก้มปากที่ให้ทางได้
อืม
เสียมือใหม่แรง
อืม เหนื่อยใส่มันบ่ถือ
ขุดขี้กระเดือนไปโลด ถือแต่แคมป่า ถ้าลังได้อันบ่อยู่แคมป่าบ่ถือ เสียงไปไปเบิ่ง
บ้าเดินกันเลย
หลังสุดท้ายถิ่มไว้แต่ห้อย ถิ่มไว้แต่ห้อยตีนกบ เบิดเบ็ดล่ะพี่น้อง ได้กบอยู่จักโตประมาณหกเจ็ดโตเนาะ แต่ว่าเป็นกบน้อย กบตัวใหญ่บ่ได้จักโตพี่น้อง ได้แต่เมื่อคืนนี่สิใหญ่ๆเนี่ยไปเดี๋ยวเราเอาไปเฮ็ดกินปิ้งกินกับตำบักถั่วบ่เว้าดังกบได้ยินมันสิย้านไป <laughs> เบิ่งของน้องชายก่อนนะคุณมีหอปลาข้อ เอ่อกระปูกินมันบ่
อืม
กบสองโตปลาข้อตัวหนึ่ง
บ่ได้ตายได
อืม
มันบ่ได้ตาย
ไป หลังจากมาแต่ยามเบ็ดพี่น้อง
ป๊าดคือใหญ่แท้
เอาเขียดแต่แอกใส่ไว้
โอ้ ปลาคอเลี้ยงลูก
เขียดแต่แอกใส่ไว้นะฮะนะแม่นติบ่แม่น ถ้าพอเลี้ยงลูกพื้นท้องมันสีดำ
ป๊าด
โอ้หมานหมานหมาน
มา
ว่าแน่ลูกอีพ่อได้ปลาข้อ
ว่าคิดแต่เองมึง
มันถือเขียดแต่แอกเนาะ
ฮะ
มันกินเขียดแต่แอก
เอ้ยปลาคอเลี้ยงลูก
บ่แม่นปลาคอเลี้ยงลูกพื้นท้องมันบ่ได้เป็นอันนี้ ปลาคอเลี้ยงลูกท้องมันสิแบบหนึ่งอีก
ปลาคือใหญ่เลย
ไป เอามาให้อีแม่เฮ็ดกินไปเอา ปิ้งกบกินกับตำบักถั่วยามมื้อเช้าพี่น้อง หลังจากยามเบ็ดมาแล้ว ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องกบเฮาก็ ตัวน้อยนี่ยังน้อยๆหนึ่งแต่ว่าแซ่บเด้ มันอ่อนส่วนตัวใหญ่นี่เมียเฮาอั่นลอกหนังมันออกเบิด ปลาค่อนะเอาให้พ่อเฒ่าพี่น้อง พ่อเฒ่าเรือนไกลกัน มาได้กินข้าวเช้ากันพี่น้องหลังจากยามเบ็ดมา
มาเด้อทุกคนกินข้าวปิ้งกบ
เรียบร้อยแล้วก็ปิ้งกบกินกับตำบักถั่ว นี่แต่ว่าเมียกินบ่ได้เพิ่นเจ็บแข้ว เมื่อคืนนี่เจ็บแข้วจนบ่ได้ไปยามเบ็ด
เขาเอิ้นแขวซาวโป่งเนาะ
ยังบ่แน่ใจคือกันพี่น้องเดี๋ยว มื้อนี้น่ะสิพาเมียไปหาหมอ
แก้มตุ้ยเลยแก้มตุ้ยเพิ่นงามบัด
<laughs> สิไปหาหมอนะมื้อนี้
ไปลกออกมา
เดี๋ยวสิอั่นไปให้เขากวดเบิ่งก่อน บ่รู้ว่าสิได้ลกหรือบ่ ลูกสาวน่ะกินข้าวหุงกับไข่แล้ว ปิ้งกบพี่น้องกับตำบักถั่ว
บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่
เป็นเมนูที่เข้ากันอีหลี แต่ว่าแม่นางกิ่งอะได้กินแต่ไข่กับปิ้งกบ ข้าวก็กินข้าวหุงเนาะ <laughs>
มันยังเขาบ่ได้ชิม
หืม
ใช่บ่
อืม
เขาบ่ได้ชิมกินบ่ได้เผ็ด
แล้วมันเจ็บแขว เขาเจ็บแล้วกินอ้าปากก็บ่ได้
เจ็บสองเทื่อ ข้อยก็บ่ได้กินของแข็งนะ กินของแข็งก็บ่เกี่ยวติหน่อย
อืม
เจ็บจนไข้ตอนนี้ หัวหอน
แล้วกินแซ่บก็กินบ่แซ่บแล้วเนาะเจ็บแขว
อยู่บ่ม่วน
ข้างหลังนี่เจ็บแขวบ่คือหาย โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกิน โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน หลังจากกินข้าวแล้วก็สิพาเมียเมื่อบ้านครับ ไปหาหมอพาเอื้อยกับ สาวๆไปสวรรค์เขตเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องอยู่นี่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสำบายดีบาย
สบายดี